เพราะเมื่อวานเนี่ย มาสเตอร์พูดไประหว่าง กายเวทนากับจิตตรงเนี้ย มันคือในกายระหว่างกายกับจิตเนี่ยมันมีเวทนาคั่นกลางอยู่ในเรื่องของความรู้สึกเจ็บปวดนะ แต่มันก็มีสัญญาคั่นกลางไว้สำหรับ เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูล มันก็มี นั่นแหละแต่ว่าถ้าเรื่องของความเจ็บปวดต่างๆตรงนี้มันมีเวทนาอยู่คั่นกลางระหว่างกายกับจิต ใช่ไหม ทีนี้เวลาที่เราจะ เกิดสมมติเราเกิดเจ็บปวดขึ้นมาในกายเนี่ยเราจะต้อง กดเวทนาลงไปให้มันไม่เกิดเวทนาขึ้นมาถ้าเกิดว่า ตัวเวทนามันไม่ส่งผ่านความรู้สึกไปเนี่ยนะจิตมันจะเฉยๆจิตก็อยู่ส่วนจิตมันเฉยๆมันไม่มีอะไรไอ้กายก็อยู่ส่วนกายมันไปเฉยๆเหมือนที่มาสเตอร์บอกว่าเหมือนกายคนที่ตายไปเนี่ย เอามีดแทงเอาบีบแตรใส่หรืออะไรใส่เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่รู้เรื่องเพราะจิตเขาไปไม่อยู่ตรงนั้นแหละ จิตไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มันแยกแล้ว มันไม่มีตัวเชื่อมแล้วไม่มีเวทนาเชื่อมไม่มีสังขารไม่มีสังขารเชื่อมไม่มี วิญญาณอายตนะต่างๆไม่ได้ไปเชื่อมแล้วมันไม่มีตัวเชื่อม ดังนั้น ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ใครที่นั่งปฏิบัติ แล้วมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกขึ้นมา ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรแล้วแต่ความสุขทุกข์ความรู้สึกไม่ดีไม่สบายกายไม่สบายใจอะไรต่างๆมันมาจากเวทนาทั้งนั้น นั้นเราต้องกดเวทนาตรงนี้ให้ได้การกดเวทนาก็คือ มันมี หลายประเด็น ในการที่จะกดเวทนาได้ เจ็บปวดอย่างเงี้ยจะทำไงได้ นะ อันดับแรกเลย นะก็คือใช้สมาธิกดไป หรือใช้ ขันติ หรือใช้ ในเรื่องราวของ ยาเนี่ยหมอเขาใช้ยาชา ใช่ไหม แต่บางคนนี่ถ้าเกิดว่าหมอคิดว่าไอ้คนนี้มันทนได้ เขาก็ไม่ต้องฉีดยาชาใส่เข้าไป เขาจะทำอะไรเขาก็จิ้มไปเลย ตรงนี้ก็ ทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าอะไรต่างเนี่ยพอมันมีความรู้สึกจากกายมาเนี่ย กาย มันมีความ ถูกกระทำ แล้วมันก็มารู้สึกที่จิต จิตเป็นตัวรับความเจ็บปวดอะไรต่างๆนานาทั้งหลายถ้าเรากดตัวเวทนาลงไป ตรงนี้มันก็จะหายไป มันก็มีอยู่แค่นี้นะ วันนี้ก็ ไอ้เรื่องสภาวะนี่ก็คุยกันทุกวันแล้วก็คุยเรื่องธรรมะทุกวัน